สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เป็น วันอาทิตย์นะครับ ช่วงบ่ายหลายๆท่านก็น่าจะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกผู้ว่ากทมแล้วเนาะถ้าอยู่ในพื้นที่นะครับ อยากให้ออกไปใช้สิทธิ์กันนะครับ ตามสิทธิที่เรามีอยู่นะครับ เลือกคนที่เราชอบและอยากให้เข้ามาบริหาร เพื่อให้บ้านเมืองของเรา เป็นไปในทิศทางที่เราอยากได้เท่านั้นเองครับ วันนี้มาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าวันเสาร์เมื่อวานติดธุระทำคลิปให้ไม่ได้นะครับ ก็เลย ต้องมาอัปเดตช่วงบ่ายๆวันนี้แหละนะครับ ก็จะ อัปเดตคู่สำคัญให้ก็แล้วกันนะครับ มีทองคำนะครับ จี ยู นะครับ ยู เจ แล้วก็ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับ วันนี้เว็บ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ไปนะ เพราะว่า ไปดูในทิศทางตลาดแล้วเนี่ย อี ยู อาร์ ยู เอส ดี สามารถใช้บทวิเคราะห์ของสัปดาห์ที่แล้วได้นะครับ ก็คือ ยังมองว่า อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ยังมีโอกาสที่จะปรับฐานขึ้นไปได้อีกสักช่วงหนึ่งนะครับ จากข่าวเรื่องของ แนวทางการปรับดอกเบี้ยของ อี ซี บี น่าจะมีน่าจะมีขึ้นในช่วงการประชุมถัดไป แต่แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ให้ระวังการย่อตัวด้วยเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ทองคำก่อนนะครับ ทองคำอัปเดตแนวรับแนวต้านให้ก่อนนะ ผมใช้ Major Swing ขาลงสำหรับหาแนวต้านตัวนี้ ตอนนี้ใช้ใช้สวิงนี้สวิงเดียวนะครับ ก็แนวต้านแนวแรกที่กำลังจะ test อยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงสัปดาห์หน้าเนี่ย แนวแรกคือ ยี่สิบสามจุดหก นะครับ หนึ่งแปดห้าสาม นะ อันนี้คือด่านที่หนึ่งนะครับ ด่านที่สองคือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ก็เป็น สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็ด่านที่สามเป็นฟิโบ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็จะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด อัปเดตแนวต้านให้สี่แนวนี้นะครับ แต่คิดว่า ไม่น่าจะได้ใช้ทั้งหมดนะครับ แนวต้านนะ ส่วนแนวรับเนี่ย ถ้าไม่ใช่ ถ้ารับจากโลเดิมลงมาเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดหกห้า นะครับ แนวที่หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด นะครับ เอาไว้แค่สองแนวนะครับ เพราะว่ามองว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยทองคำน่าจะสามารถ ย่อแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปได้อีกสักนิดนึงนะครับ ก็ อันนี้คือแรงซื้อเข้ามาปรับฐานแล้วก็ดีด ช่วงสัปดาห์หน้าก็ช่วงแรกก็คงปรับฐานแล้วก็น่าจะดีดได้อีกนะครับ ดังนั้นการปรับฐาน ถ้าการปรับฐานในลักษณะนี้เนี่ยอยากให้ครับให้ให้เราลองไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเขาจะสามารถขึ้นไปต่อได้เนี่ย ตัว time frame หนึ่ง ชั่วโมง นี้นะครับเขาเรียกว่า corrective structure นะ นะครับตรงนี้ก็น่าจะมีการย่อแล้วก็น่าจะดีดขึ้นไปได้อีกสำหรับสัปดาห์หน้านะครับในนี้ในมุมมองในระยะสั้นของทองคำก็ ผมว่าน่าจะสามารถ rebound กลับขึ้นไปได้อีกแต่ว่า จะไปยัง ไม่ไกลไปได้ยังไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ใน time frame day วันอย่างนี้นะ เพราะว่า ตัว divergence day วันยังไม่เห็นนะครับนั่นแปลว่าการปรับฐานขึ้น day วันรอบนี้เนี่ยก็ มีโอกาสที่จะร่วงลงมาอีกนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆที่เปิด order buy เอาไว้ช่วงอย่างนี้นะครับก็ retailing stop loss ตามจนถ้าสมมุติเราเริ่มเห็น time frame day วันตัว stochastic มันขึ้นไปโซน overbought นะ ก็พิจารณาเรื่องของกำไรนะครับก็ควรจะปิดไปบางส่วนเพราะว่าเทรนตลาดมันยังเป็นขาลงอยู่นี้ อยากให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อนดังนั้น วิธีการดูการปิดกำไรขาขาขา buy ที่เข้าตรงนี้นะครับอันที่หนึ่งคือ stochastic time frame day วันไป overbought นะครับอันที่สองคือ ไปดูที่ time frame ที่เล็กลงครับอาจจะเป็น time frame สี่ชั่วโมงหรือ time frame หนึ่งชั่วโมงอย่างนี้นะครับ ถ้า time frame สี่ชั่วโมงหรือ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราเริ่มเห็นสัญญาณของ classic divergence จากตัว เอ็ม เอ ซี ดี มาเนี่ยก็แปลว่า กราฟมันเริ่มชะลอกำลังที่จะกลับทิศเป็นขาลงตามเทรนใหญ่ของเขานะครับก็อยากให้ manage เรื่องของกำไรแล้วก็พิจารณาเรื่องของกำไรด้วยนะครับสำหรับขา buy นะ ส่วนขา sell ก็ เข้าเงื่อนไขนะครับก็คือ time frame สี่ชั่วโมง พอจะเห็น classic divergence แล้วก็ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยตัว stochastic ก็ถึง overbought เราก็ค่อยหาโอกาสเข้าเปิด sell ตามแนวต้านแถวๆนี้นะครับทุกอย่างจะต้องเข้าเงื่อนไขกันนะอย่า อย่าเพิ่งเปิดสวนเทรนโดยที่ตัวสัญญาณการเข้าซื้อเข้าขายมันยังไม่มานะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเราผิดเงื่อนไขแล้วก็โอกาสที่เราแพ้ตลาดมันจะมีสูงด้วยนะครับ ส่วนส่วนกรอบของราคานะครับสำหรับทองคำผมใช้กรอบของราคา ตาม channel line สองเส้นนี้นะครับสีฟ้าตัวนี้นะสีฟ้ากับสีชมพูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโซนที่จะเข้า sell ที่ที่น่าน่าสนใจเนี่ยก็ อาจจะรอประมาณแถวๆนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเขาขึ้น แบบนี้ลงแล้วก็ไปต่ออย่างนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเขาขึ้นเขียวเขียวเนี่ยโซนที่น่าสนใจมันจะกลายเป็นประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดังนั้นขึ้นอยู่กับโครงสร้างของราคาที่เขา ที่เขาไต่ขึ้นด้วยนะครับว่าเราจะหาจุดเข้า sell ตรงไหน หนึ่ง ตามกรอบของ Channel Line สอง สัญญาณ Classic Divergence ใน Time Frame เอช โฟร์ จะต้องเริ่มเห็นนะครับถึงจะเข้า sell แล้วปลอดภัยนะ ส่วนขา buy ก็ยังสามารถ Retailing Stop Loss ได้อยู่นะครับจากสภาวะตลาดที่เป็น Convergence ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าลักษณะการขึ้นแบบนี้เนี่ยมันจะ ขึ้นปรับฐานขึ้นปรับฐานขึ้นปรับฐานมองว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ได้สูงกว่านะครับสำหรับทองคำ สัปดาห์หน้านะครับ คราวนี้มาดู จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ จี บี พี ยู เอส ดี เทรนตลาด Time Frame Week เราเหมือนเดิมยังเป็นขาลงอยู่นะครับ เทรนตลาดยังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะ ดังนั้นรอบนี้เราจะ แต่เราเราคุยกันว่าสัปดาห์ที่แล้วเราจะหาโอกาสเข้าซื้อเท่านั้นนะครับ เพื่อมองว่าเขาจะมีโอกาสปรับฐานย่อขึ้นไปได้ให้เราเก็บกำไรในช่วงขาขึ้นได้ ในระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้น ตามเทรนตลาดขาลง ก็ หาโอกาสที่จะรอเปิด sell ก็จะได้กำไรในระยะยาวเพียงแต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หาโอกาสเข้าซื้อก่อนเพราะว่าราคามันต่ำเกินไปนะครับซื้อเพื่อให้ราคามันย่อขึ้นไปถึงในจังหวะหนึ่งเราก็จะปิดกำไรเราจะไม่ถือกำไรยาวนะครับสำหรับขาขึ้นนะ คราวนี้มาอัปเดตแนวรับแนวต้านก่อนนะแนวต้านเนี่ยใช้ Major Swing ขาลงตัวนี้นะครับ นี่นะ ดังนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยด่านแรกที่เขาจะต้อง test สำหรับการปรับฐานย่อขึ้นเนี่ย ก็คือ Fibo ยี่สิบสามจุดหก นะครับประมาณ หนึ่งจุดสองหกห้า นะ แล้วก็ สามสิบแปดจุดสอง หนึ่งจุดสองเก้าห้า นะครับ ห้าสิบจุดศูนย์ หนึ่งจุดสามสอง โอเคนะครับดังนั้นในสัปดาห์หน้าถ้าเปิดถ้าเพื่อนๆเปิด order buy ไปแล้วนะครับก็อยากให้ retailing stop loss กันเสียเพราะว่า ด่านที่เขาจะต้องผ่านด่านแรกก่อนที่เขาจะ กลับทิศเป็นขาขึ้นหมายถึงว่าปิดเหนือ ยี่สิบสามจุดหก แล้วก็ ปรับฐานย่อลงแล้วค่อยไปต่อเนี่ย คือด่านนี้เขาต้องผ่านให้ได้ก่อนนะครับดังนั้น ก็ manage เรื่องของกำไรเอาไว้ เหตุผลหนึ่งก็คือตัว Stochastic ใน Time Frame Day วันถ้าเมื่อเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มป้วนเปี้ยนถึงโซน Overbought เนี่ย ก็ปิดกำไรตามแนวต้านข้างบนได้เลยนะครับ manage manage เรื่องของกำไรให้ดีนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องดูนอกจาก Stochastic Time Frame Day วันมันถึง Overbought แล้วเนี่ยให้ไปดู Time Frame ที่เล็กลงด้วยครับ Time Frame สี่ชั่วโมงถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเห็น Classic Divergence แปลว่า กราฟมันเริ่มจะชะลอกำลังในขาขึ้นกำลังจะโดนตบลงมาใหม่อย่างตัวเนี้ย Classic Divergence Time Frame สี่ชั่วโมงมาเล็กๆละเพียงแต่ว่านั่นอยู่ในรูป ของลูกเดียวกันนะครับ แมค ดี ลูกเดียวกันดังนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะย่อแล้วก็ปรับฐานขึ้นไปได้อยู่คราวนี้ถ้าเขาดีด อีกรอบนี้เนี่ยตัวนี้เป็น Classic Divergence นะแปลว่าแนวต้าน ยี่สิบสามจุดหก เนี่ยก็แข็งแรงพอสมควรนะครับกราฟมันจะโดนตกลงมานะ แต่ถ้าขึ้นด้วยแท่งเทียนเขียวๆแล้ว สภาวะตลาด แมค ดี ตัวนี้เปลี่ยนสภาวะเป็น Convergence แปลว่ามันจะแค่ปรับฐานแล้วก็ขึ้นต่อโอเคนะครับดังนั้นเพื่อนๆที่เปิด buy แล้วเปิดขา buy ไปแล้วเนี่ยก็คือดู ดูกราฟดูอ่านตลาดให้เป็นนะครับว่าเราจะถือออเดอร์ต่อหรือเราจะปิดกำไรนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมจะไม่ไม่ปิดก่อนก็คือ จะใช้วิธี retailing stop loss เอาว่าถ้าเรามีกำไรแล้วเราก็แค่ขยับ stop loss มาถ้าตลาดไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดการ ก็ชน stop loss เราก็ยังเหลือกำไรอยู่นะครับโอเคนะครับนั้นสรุป จี บี พี ยู เอส ดี ในระยะสั้น เข้า buy ได้นะครับแต่ในระยะยาวใน time frame day วัน กับ time frame week ขา sell ยังเป็นต่อนะครับ คราวนี้เรามาดู ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับเป็นคู่ที่น่าสนใจที่เรามองหาโอกาสเข้า sell ตลอดนะครับ แนวรับแนวต้านเหมือนเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามสาม ผมยังเอาไว้อยู่ถึงแม้ว่าเขาจะ test ไป สอง ครั้งละ สองถึงสาม ครั้งแล้วก็ตามนะครับยังค้างไว้อยู่นะ แนวรับที่อยู่ข้างล่างถัดมาก็จะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วนแนวต้านก็ให้ไว้ทีหน่อยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเก้า หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า โอเคอันนี้คือแนวรับแนวต้านคราวนี้มาดูความเป็น ไปได้ในการขยับของราคานะครับในกรอบ time frame day วันสิ่งที่เพื่อนๆเห็นคือเขาลงแบบ เขียวแดงเขียวแดงช้าๆนะครับแต่ตัว indicator stochastic เนี่ย กำลังขยับแล้วก็ใกล้จะถึงโซน oversold แล้วถ้าลักษณะการขยับแบบนี้เนี่ยมันบอกว่าถ้า เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มเกลี่ยเข้าใกล้เส้น reference ศูนย์กับ ตัว stochastic ขึ้นมาลงมาถึงโซน oversold ต่อเนื่องเนี่ย กราฟมีโอกาสที่จะดีด อีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้น ดีดรอบนี้เขาจะทำ new high แล้วก็ break out ตัวนี้ไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็สร้าง divergence ใน time frame day วันอันนี้คือความน่าจะเป็นทางเทคนิคที่เราอ่านนะ แล้วกราฟถึงจะร่วงแรงกว่านี้ได้นะครับดังนั้นก็ ขา sell ถ้าเพื่อนๆเปิด sell ไปแล้วอยากให้ manage เรื่องของกำไรนะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยมันยังไม่พร้อมที่จะลงครับ ใน time frame day วันนะ โอเคคราวนี้สำหรับขา buy ขา buy เข้าได้ไหมขา buy ยังยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ถ้าราคายังไม่สามารถที่จะลงได้ต่ำกว่านี้นะ อย่างถ้าเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไปแล้วก็ก็มีโอกาส จริงๆมันควรจะปิดกำไรไปได้แล้วนะครับเพราะว่าผมมองว่าถึงแม้ว่าตลาดมันจะเป็นขาขึ้นเนี่ยแต่ว่าการปรับฐานยังมีโอกาสที่จะ ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ได้นะครับซึ่งมองว่าตรง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาจจะเป็นแนวที่น่าสนใจกว่าถ้าถ้าจะเข้าซื้อนะครับถ้าสูงกว่านี้คงไม่ไม่แนะนำแล้วนะรอ sell อย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้กราฟเล็กไปนี่ขยายขยายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับใน time frame day วันนะเราจะเห็นว่าตอนนี้ตัว stochastic เส้นเส้นสีเขียวกับสีแดงเนี่ยมันเริ่มจะไต่ลงมาเกือบจะถึง oversold แล้วนะครับ แล้วถ้าลักษณะกราฟยังป้วนเปี้ยนแบบนี้อีกเนี่ยมันจะดีดแล้วก็ทำ new high แต่ new high รอบนี้ขอให้ระวัง false break นะครับอันนี้คือ time frame day วันนะ ส่วนจังหวะดีดที่เหมาะสมที่สุดนี่ก็คือตัว Stochastic อาจจะลงมาแตะโซน Oversold นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะเกลี่ย เข้าใกล้ reference ศูนย์ศูนย์ ตรงนี้จะเหมาะที่จะดีดมากที่สุดนะครับ ดีดขึ้นเพื่อทำ false break นั้นถ้าเปิด sell ไปแล้วก็มีโอกาสกิน stop loss จาก false break ที่จะเกิดขึ้นในในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ ส่วนขา buy ก็ มันสูงไปมันอาจจะไม่เกิด false break อย่างอย่างที่ผมอธิบายก็ได้ดังนั้นขา buy ด้วยราคาที่สูงขนาดนี้ก็ไม่ไม่ค่อยแนะนำให้เข้าเท่าไหร่ยกเว้น scalping trade นะครับ ขา buy ไม่แนะนำนะครับ อันนี้คือ time frame day one คราวนี้เดี๋ยวไปดู time frame สี่ชั่วโมงนิดหนึ่งนะครับ ทำไมถึง ขา sell ถึงควรจะต้องพิจารณาในเรื่องของกำไรจากสภาวะตลาด ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้เนี่ย มันก้ำกึ่งจะเป็น Classic Divergence นะครับตัวนี้นะ ดังนั้นแปลว่าการย่อตัวที่ทำให้เกิด Classic Divergence ใน time frame สี่ ชั่วโมง แล้วเนี่ยแปลว่าแรงขา sell มันยังไม่พร้อมที่จะมา อันโอกาสที่ตลาดจะทำ false break แล้วก็ดีดขึ้นเนี่ยมีสูงมากนะครับ โอเคอันนี้คืออ่านจากเทคนิค คราวนี้เมื่อไหร่ที่เราจะสบายใจสำหรับขา sell ถ้าเปิด sell ไปแล้ว ถึงแม้ว่า ตลาดราคามันจะสูงมากก็ตามเนี่ยอยากให้ดูนโยบายของ บี โอ เจ นะครับ เพื่อนๆต้อง ถ้าเราจะถือสกุลเงินเยนยาว มากกว่า สาม เดือนขึ้นไปเนี่ยขอให้ดูนโยบายของ บี โอ เจ นะครับ ตอนนี้เงินเดืเงินเยนเทียบกับทุกสกุลเงินเนี่ยสกุลเงินหลักเนี่ยมันอ่อนมาก แล้วก็อัตราเงินเฟ้อของ Japan ของญี่ปุ่นเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นในระยะเวลาอันใกล้เนี่ย บี โอ เจ น่าจะต้องออกมา act acting ในบางเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นปรับเปลี่ยนมุมมองของนโยบายอัตราดอกเบี้ยที่ตอนนี้เขาติดลบอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ เขาอาจจะต้องขยับมาที่ศูนย์ไหม หรือขยับไปที่บวก ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าเกิดมุมมองอย่างนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เงินเยนมันจะเริ่มกลับมาแข็งค่านะครับ ดังนั้นถ้าเราจะถือออเดอร์ยาวๆ ขอให้ดูสัญญาณตัวนี้นะครับ ถึงจะสบายใจขึ้นได้ว่าถ้าลงแล้วมันจะลงต่อเนื่องยาวถึงถึงอย่างน้อยที่สุดก็คือสิ้นปีนะครับ อันนี้คือ ทุกๆคู่สกุลเงินที่เพื่อนๆเทรดคู่กับเงินเยนนะครับ คราวนี้มาดูคู่สุดท้ายนะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ทบทวนเหมือนเดิมนะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ใน Time Frame Week ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ แล้วผมมองว่าโอกาสที่ราคาจะทะลุ ศูนย์จุดหกสองสาม ในอนาคตยังมีอยู่นะครับ จากโมเมนตัมขาลงที่ค่อนข้างแรงแบบนี้นะ แล้วก็ ถ้าเขาสามารถที่จะปิดต่ำกว่า ศูนย์จุดหกสองสามศูนย์ ได้เนี่ย ข้างล่างก็ยังโล่งลงได้อีกไกลนะครับ อันนี้ อันนี้คือมุมมองตลาดภาพกว้าง เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของการปรับฐาน ปรับฐานขึ้น เพื่อที่จะ ตกลงมาใหม่เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาส เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ช่วงสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์ก่อนนี้เรามองว่าหาโอกาสเข้าซื้อนะครับ ตามแนวรับแล้วก็ดูสัญญาณเรื่องของพวก divergence ต่างๆด้วยนะครับ แต่เราจะเก็บกำไรสั้นเท่านั้นนะครับ เพื่อมองว่าเขาสามารถที่จะปรับฐานขึ้นได้เพื่อที่จะโดนตกลงมาใหม่ อันนี้คือมุมมองที่เราอ่านตลาดไว้ใน time frame day กับ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ โอเค คราวนี้ไปดูแนวรับแนวต้านก่อนนะ แนวต้านที่ให้ไว้นะครับ แนวแรกนี่คือ test ในช่วงวันศุกร์แล้วนะ วันพฤหัสกับวันศุกร์ test ไปแล้วนะครับ ศูนย์จุดหกสี่ศูนย์เก้า ประมาณนี้นะ Fibo ยี่สิบสามจุดหก ของ Minor Swing ขาลงตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวต้านที่ผมให้ในราย week ก็พอใช้ได้นะครับ ตัว Minor Swing ล่าสุดของเขาเนี่ยนะครับ แล้วก็ถัดไปเป็น สามสิบแปดจุดสอง ประมาณ ศูนย์จุดหกห้าสาม นะครับ แล้วก็ ห้าสิบจุดศูนย์ ศูนย์จุดหกหกสองห้า ดังนั้นโดยส่วนตัวมองว่าการ rebound ของ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี รอบนี้ที่เป็นการปรับฐานขึ้นเนี่ยก็คาดหวังอย่างน้อยที่สุดประมาณ สามสิบแปดจุดสอง กับ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ ถ้าถ้าจะพิจารณาเรื่องของกำไรขา buy เนี่ยก็คือลุ้นสองด่านนี้เท่านั้นนะครับ เราจะไม่ลุ้นไกลกว่านี้นะสำหรับขา buy นะครับ ขา buy ส่วนแนวรับ แนวรับถ้าทะลุจุดหกสองสามมาได้เนี่ยก็แนวรับข้างล่างที่ถัดไปที่เรารอก็คือ ศูนย์จุดห้าแปดเก้าหก ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแนวรับแนวต้านก่อน คราวนี้กรอบราคาใหญ่ที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ยคือ Channel Line สีฟ้า ซึ่งเขา break out แล้วก็ปิดต่ำกว่า Channel Line แปลว่าการขึ้นรอบนี้มันเป็นการปรับฐานขึ้นเพื่อที่จะลงต่อเท่านั้นเอง ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องอ่านตลาดถัดจากนี้ก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาปรับฐานขึ้นย่อขึ้นย่อแล้วตัว Stochastic Time Frame Day วันขึ้นมา Overbought เหมือนเดิมครับ ถ้ามันถึง Overbought แล้วเนี่ยแปลว่าแรงมันจะเริ่มหมด Day วัน Overbought แล้วก็ เอช โฟร์ เพื่อนๆเริ่มเห็น Classic Divergence มา แปลว่าแรงขาขึ้นของการปรับฐานขึ้นเนี่ยเริ่มหมด มันจะโดนตบลงมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเราลงไปดูที่ Time Frame สี่ ชั่วโมงดูสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ สิ่งที่เราเห็นใน Time Frame สี่ ชั่วโมง สภาวะตลาดเป็น Convergence นะครับ ดังนั้นถ้าเราอ่านตลาดใน Time Frame สี่ ชั่วโมงแปลว่าการชนแนวต้านตรง Fibo ยี่สิบสามจุดหก เนี่ย มันจะเป็นการปรับฐานแล้วก็น่าจะดีดทำ New High ได้อีกรอบหนึ่ง เพื่อได้ Divergence ตาม Frame เอช โฟร์ มันถึงจะมีโอกาสที่จะร่วงหนักๆนะครับ แล้วก็ต้องไปใช้ประกอบกับ Time Frame Day วัน Overbought ด้วย อันนี้จะโดนทุบหนักพอสมควร ดังนั้นแนวต้านที่มองไว้น่าสนใจ นอกจาก ยี่สิบสามจุดหก ประมาณ ศูนย์จุดหกหนึ่งหกสี่หนึ่ง แล้วเนี่ยก็จะเป็นแนว สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดหกห้า นะนั้นด่านที่ใหญ่กว่ามันจะไม่ใช่ด่าน ยี่สิบสามจุดหก นะครับ ด่านที่ใหญ่กว่าที่จะต้องที่เขาจะต้องผ่านเนี่ยคือด่าน สามสิบแปดจุดสอง ประมาณ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ อันนี้คือ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ถ้าเราอ่านตลาดใน time frame ที่เล็กลงใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ โอเค คราวนี้ ถ้าจะเข้าซื้อเข้าขาย ถ้าเพื่อนๆที่เข้าซื้อไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วตามแนวรับที่เราคุยกัน ก็ retailing stop loss นะครับ อย่าให้เสียโอกาสนะ เพราะว่า มีกำไรดีกว่าเท่าทุนกับขาดทุนนะครับ ถึงแม้ว่าตลาดเราจะมองว่ามันเป็นขาลง แต่ถ้าเราเข้าซื้อไปแล้ว ก็มันเนี่ยเรื่องของ loss ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเห็น classic divergence มาแปลว่าเราควรจะปิดกำไรได้แล้วนะครับ แล้วก็หันไปมองโอกาสในการ sell เพื่อที่จะตามเทรนตลาด ขาลง ส่วนจะเข้าซื้อใหม่อีกทีนึงเนี่ย ก็รอ Classic Divergence ใน Time Frame Day วันก่อนครับ ตัวนี้นะ เราถ้ามันจะมองดูแล้วมันมีโอกาสน่าจะชนะตลาดได้สวยๆหน่อยก็คือ การดีดทำ New Low รอบถัดไปเนี่ย เพื่อนๆก็ถึงจะได้ตัว Classic Divergence ใน Time Frame Day ตรงเนี้ยกราฟมันถึงจะมีโอกาสที่จะย่อขึ้นไปได้ลึกกว่า Classic Divergence ที่มันยังไม่มาโอเคนะครับ ดังนั้น บทสรุปของ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ก็คือรอเปิด sell นะครับ ตามแนวต้านข้างบน ให้ให้เงื่อนไขให้เงื่อนไขมันเข้า gap ก่อนเราค่อยเปิด อย่าเปิดโดยที่เงื่อนไขเรายังไม่ครบนะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็เนื่องจากมาช้านะครับ แล้วก็มีเวลาค่อนข้างจะน้อยก็เลย อัปเดตให้ สี่ คู่ก่อนเนาะถ้าเพื่อนๆอยากให้อัปเดตมากกว่านี้ก็เดี๋ยวใส่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็จะทำให้เป็นคู่ๆไปนะ ก็จะได้ใช้เวลาประมาณคลิปละ สี่ นาที ห้า นาทีครับ ไม่ต้องเยอะก็ จะได้ เทรดไปด้วยกันนะครับ แต่ว่าย้ำก่อนนะครับ นั่นนี่คือมุมมองส่วนตัวของผมที่มองตลาด เพื่อนๆมีเทคนิคของตัวเองก็ลองเอาไปใช้ประกอบกัน ถ้าความเห็นของเราตรงกันก็แปลว่าความเป็นไปได้ของเทรดเดอร์ที่มองตลาดเหมือนกันเนี่ย มันก็จะทำให้ตลาด มีโอกาสที่จะเป็นไปในทิศทางแบบนั้น แต่อย่าลืมส่วนหนึ่งก็คือ Market Maker นะครับ เขาไม่ได้มองตลาดเหมือนเรานะ เขาจะมองอีกแบบหนึ่ง ก็อยากให้เราไปศึกษาไอเดียของ Market Maker เพิ่มเติม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามติดตามเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ